แบบภงดคืออะไรแล้วมีอะไรบ้าง หลายคนสงสัยไปฟังกันเลยค่ะ
แบบภงดที่ควรรู้นะคะ ขอแยกง่ายๆเป็น สาม หัวข้อด้วยกันเนาะ ก็คือ หนึ่ง เป็นแบบยื่นภาษีนิติบุคคล สอง เป็นแบบยื่นภาษีบุคคลธรรมดา และสุดท้ายค่ะ เป็นการยื่นภาษีหักหน้าที่จ่ายนั่นเอง กรณีที่ยื่นนิติบุคคลเนี่ยจำง่ายๆก็คือจะขึ้นต้นด้วยเลขห้า แต่กรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาจำง่ายๆคือขึ้นต้นด้วยเลขเก้านั่นเองค่ะ แบบภงดห้าสิบเอ็ดนะคะ ก็คือเป็นแบบยื่นภาษีนิติบุคคลครึ่งปีค่ะ ในขณะที่ภงดห้าสิบเป็นภาษีนิติบุคคลประจำปี ส่วนภงดเก้าสิบก็คือเป็นการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาสำหรับบุคคลที่มีเงินได้หลายประเภทตอนสิ้นปี ส่วน เก้าสิบเอ็ดเนี่ยเป็นการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาปลายปีสำหรับผู้ที่มีเงินได้เป็นเงินเดือนประเภทเงินเดือนอย่างเดียวนั่นเอง ส่วนภงดเก้าสิบสี่นะคะเป็นการยื่นภาษีครึ่งปีของบุคคลธรรมดาค่ะ กรณีที่ภาษีหักหน้าที่จ่ายเนาะมันจะมีแบบเยอะมากเลยจำง่ายๆก็คือภงดหนึ่งสำหรับเงินเดือนภงดสามสำหรับค่าบริการสำหรับบุคคลธรรมดาภงดห้าสิบสามคือการจ่ายค่าบริการให้แก่นิติบุคคล และสุดท้ายเป็นภงดห้าสิบสี่ค่ะ กรณีที่เรายื่นหักในที่จ่ายเงินได้ประเภท สี่สิบวงเล็บสองวงเล็บหกให้แก่นิติบุคคลที่อยู่ต่างประเทศนั่นเองค่ะ